บทนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายกัน มีเรื่องหนึ่งก่อนที่อยากจะบอก นั่นก็คือว่าถ้าคุณอยากจะเพิ่มกำไร อย่าเพิ่งไปคิดการเพิ่มรายได้กันนะนึกออกไหมคะเพราะการเพิ่มรายได้เนี่ยนะคะอามาจะต้องใช้กระบวนการในการประชาสัมพันธ์มันยิ่งจ่ายตังค์อะแต่ให้คุณกลับมานะคะแล้วควบคุมค่าใช้จ่าย ซึ่งจะใช้เวลาสั้นกว่า และจะประหยัดเงินได้มากกว่า เพราะอะไรเพราะว่าถ้ารายได้เข้าเท่าเดิม แต่เราทำให้ค่าใช้จ่ายของเราลดลง แน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ที่เรียกว่าสิ่งที่เหลือค่ะกำไรเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วเราค่อยไปคิดว่าโอเค การที่เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาส่วนนั้นไปเพิ่มงบโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้เอออันนี้มันเป็น วงจรธุรกิจที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับ เอส เอ็ม อี ทุกท่าน แต่วันนี้ค่ะขวัญจะมาเจาะลึกลงไปนะคะว่ากลุ่มของค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างแล้วก็จะเอาไปผนวกสอดคล้องกันกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มฝั่งค่าใช้จ่ายเรียกภาษีซื้อจำได้ไหมคะ ตัวนี้ราคาเป็นสิ่งที่ต้องโอ้โหต้องระมัดระวังมากๆเลย ไม่รู้จะออกเสียงยังไงเลยนะคะ มีคำคำหนึ่ง หรือมีลักษณะของสิ่งของสิ่งของหนึ่งอยากจะให้ทุกคนจำเอาไว้ก่อนนะคะ ธุรกิจเนี่ยถ้าให้คิดดีๆนะ บัญชีของธุรกิจเปรียบเสมือนตะกร้าเลยรายได้เนี่ยมันไหลเข้ามาทางปากตะกร้าคือด้านบนมันจะมาจากทุกทิศทุกทางแต่มันจะเข้าช่องเดียวถูกไหมคะแต่รายจ่ายเนี่ยค่ะมันเหมือนรูรอบๆรอบตะกร้าเลยอ่ะโอ้โหมีภาพขึ้นมาให้เห็นนะคะแบบนี้เลยดังนั้นเนี่ยค่ะรายจ่ายมันเหมือนรูรอบด้านเลยที่ออกไปหมดสิ่งที่เราต้องทำที่เจ้าของควรจะต้องลุกขึ้นมาคือควบคุมแล้วอุดรูรั่วให้อยู่เพื่อเราจะได้มีเหลือค่ะในกิจการมากขึ้นนั่นเองเห็นภาพเดียวกันนะนะคะอ่ะเรามาดูกันว่านะคะในกลุ่มของค่าใช้จ่ายที่ขวัญสรุปบนกระดานมาให้เนี่ยมีอะไรบ้างและแน่นอนนะคะเดี๋ยวครูจะสรุปเป็นก้อนใหญ่ๆก่อนนะและมีบทหนึ่งนะคะบทที่แปดเนี่ยเราจะเจาะไปอย่างตัวเลยนะคะนั่นคือตัวแรกต้นทุนค่าใช้จ่ายตัวแรกนะคะนั่นก็คือกลุ่มของต้นทุนนั่นเองเดี๋ยวบทถัดไปจะเจาะตรงนี้ลึกให้หน่อยแต่ว่าบทนี้ก็จะมีพูดถึงด้วยนะคะด้านงานเอกสารเรื่องของแวตซื้อนั่นเองค่าใช้จ่ายภาษาอังกฤษเต็มๆเรียกว่า expense แต่ว่าเจ้าของกิจการบางคนนะคะจะชอบเรียกทับศัพท์กันว่าโอ๊ย ต้นทุนกิจการเยอะแยะไปหมดเลยต้นทุนบางคนเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดในกิจการเรียกว่าต้นทุนก็ได้แล้วแต่แต่จริงๆถ้าตามหลักบัญชีที่ถูกต้องทุกอย่างที่เราจ่ายออกไปนะคะ เรียกค่าใช้จ่ายต้นทุนเป็นรายจ่ายตัวใหญ่ๆในกิจการเป็นรายจ่ายตัวแรกและตัวใหญ่ที่สุดโอเคนะคะดังนั้นใครที่เคยเรียกว่าโอ๊ยมันคือต้นทุนหมดเลยก็ลองปรับคำดูนะคะคุณจะได้เข้าใจบัญชีแล้วก็คุยกับสำนักงานบัญชีเข้าใจมากขึ้นนะต้นทุนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะต้นทุน สินค้า นี่เลย ที่ขายอ่า คำนี้เราจะรู้เลยว่าอ่าถ้าใช้คำว่าต้นทุนสินค้าที่ขายเนี่ยมันจะอยู่ในธุรกิจซื้อมาขายไปหรือผลิตเสร็จแล้วก็ส่งมอบนั่นเองนึกออกไหมคะแต่กลับกันถ้าคุณใช้คำว่าต้นทุน งานบริการ แน่นอนอ่านปุ๊บรู้เลยแปลว่าเป็นต้นทุนของในกลุ่มธุรกิจบริการนั่นเองนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นซื้อขายหรือบริการมันก็สามารถจัดหมวดหมู่รายจ่ายบางกลุ่มให้มาเป็นต้นทุนสินค้าได้พอมาอีกตัวหนึ่งค่ะนะคะเป็นค่าใช้จ่ายตัวที่สองนะคะที่เจอกันบ่อยนั่นคือคชจนี่ย่อมาจากค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายในการขายนะคะ sale expense ต่างๆกลุ่มนี้นะคะลำดับความคิดคืออะไรนะคะลำดับความคิดคือกิจการจ่ายไปในกลุ่มของการส่งเสริมการขายในกลุ่มของพนักงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการขายเช่นเงินเดือนเซลล์ ใช่ค่ะค่ายิงโฆษณาใช่ค่ะคอมมิชชั่นพนักงานขายหรือว่าคอมมิชชั่นของเซลล์ต่างๆใช่ค่ะออกบูธใช่ค่ะ ถ้ารายจ่ายนั้นมีลักษณะเกี่ยวกับงานขายนี่เลยค่ะค่าใช้จ่ายในการขายต่อมาให้คุณคิดต่อว่า มีรายจ่ายอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่ต้นทุนสินค้า ต้นทุนบริการไม่ใช่นะแล้วไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขายถ้าคนรู้สึกว่ามี ค่าจ้างสำนักงานบัญชีไง ใช่ไหมคะ ค่าจ้างสำนักงานบัญชีค่าเช่าออฟฟิศ ที่เราเจ้าของหรือพนักงานทั่วไปนั่งอ่ะไม่ใช่ต้นทุนไม่ใช่เกี่ยวกับการขายถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่สองตัวนี้ให้ปัดมันลงมาเป็นตัวที่สามทันที เข้าใจนะคะ ถ้าไม่ใช่สองตัวนี้เราจัดมันลงเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารเห็นไหมคะแอบค่าใช้จ่ายในการบริหารอันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะความหมายของเขาคือไม่ใช่ต้นทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการขายแค่นั้นเลย จริงๆยามรปภ security คุณเรียกอะไรก็ได้ที่เฝ้าออฟฟิศเราเนี่ยอยู่นี่ค่ะ ค่าแม่บ้านอยู่นี่ค่ะ น้ำไฟออฟฟิศอยู่นี่ค่ะค่าเอกสารในออฟฟิศอยู่นี่ค่ะโอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ยนะคะค่าเสื่อมราคาของสินค้าหรือว่าสินทรัพย์ของเราอยู่นี่ค่ะเห็นไหมคะอะไรที่ไม่ใช่สองตัวนี้เป็นอันนี้หมดเลย ดังนั้นนะคะ ขอจะขีดเส้นนี้ โดยส่วนใหญ่นะคะเกือบทุกกิจการจะมีสามตัวบน ครูพูดว่าเกือบทุกกิจการนะแบบ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมีสามตัวบนอย่างแน่นอนถ้ากิจการคุณรันธุรกิจแบบปกติไม่ใช่เปิดทิ้งเอาไว้โอเคไหมคะอ้าวแล้วสองตัวข้างล่างคืออะไรนะคะสองตัวข้างล่างนะคะประกอบไปด้วยตัวแรกก่อนเลย ต้นทุนทางการเงินคำนวณสวยหรูจำได้ปะเคยให้ดูงบการเงินจริงนะคะต้นทุนทางการเงินเมื่อก่อนมันเรียกคำว่าดอกเบี้ยจ่าย อ่า แต่แหมไม่รู้ทำไมนะคะ คำว่าดอกเบี้ยจ่ายหรือ interest expense เนี่ยมันฟังดูหยาบคายหรือไม่สวยงามนะคะทางบัญชีเขาก็เลยตกลงกันว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมาเป็นนี่เลยค่ะ financial cost นะคะภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือต้นทุนทางการเงิน นั่นหมายความว่ามีทุกกิจการไหมเปล่ามันจะต้องมีในเฉพาะกิจการที่ไปกู้เงินเข้ามา แล้วต้องผ่อนเงินต้นและจ่ายดอกเบี้ยถูกไหมคะนี่แหละค่ะจังหวะการจ่ายดอกเบี้ยนี่แหละค่ะนะคะแล้วการกู้นั้นจะต้องทำในนามบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนเราเท่านั้นนะ ถึงจะบันทึกเป็นดอกเบี้ยจ่ายหรือต้นทุนทางการเงินได้เจ้าของไปกู้ธนาคารเอาตังมาดำเนินธุรกิจเจ้าของต้องจ่ายดอกเบี้ยบันทึกเป็นต้นทุนไม่ได้นะคะนึกออกไหมคะอ่าอันนี้เข้าใจแปลว่าไม่ใช่ทุกกิจการที่จะต้องมีอย่างที่บอกนะด้านบนคือส่วนใหญ่มีครบด้านล่างคือไม่ใช่ทุกกิจการ ตัวสุดท้ายนะคะก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่ทุกกิจการจะต้องมีค่าใช้จ่ายตัวนี้ตัวนี้คืออะไรคะภาษีเงินได้นิติบุคคลถ้าขาดทุนเสียภาษีเงินได้ไหมคะไม่ต้องเป็นกิจการที่มีกำไร ถูกไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าคุณอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี ทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้าน รายได้ตลอดทั้งปีไม่เกินสามสิบล้านและมีกำไรตลอดทั้งปีแค่ สองแสน แบบนี้ค่ะอ่าถ้าเป็นแบบนั้นท่านที่เคยดูนะคะบทที่เป็นภาษีเงินได้คุณจะรู้เลยว่าอ๋อถ้าเป็น เอส เอ็ม อี กำไร สามแสน แรกไม่ต้องเสียภาษีแต่เคสที่ครูเล่าเมื่อกี้คืออะไรกำไร สองแสน เฮ้ยไม่เกิน สามแสน เสียภาษีปะไม่เสีย บอกแล้วนะคะว่าสองตัวนี้ไม่ใช่ทุกกิจการจะมีสองรายจ่ายนี้เข้าใจ ดังนั้นเดี๋ยวคุณจะต้องเรียนลึกลงไปเรื่อยๆค่ะว่าอ๋อ แล้วในแต่ละตัวนะคะมีรายละเอียดหลักการที่มาและผลกระทบด้านภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างไรผลกระทบด้านภาษีเงินได้อย่างไร คุณจะได้เลิกเข้าใจผิดนะคะบางท่านจะมีความเข้าใจผิดว่าบิลนี้ใช้ภาษีได้บิลนี้ใช้ภาษีไม่ได้บางคนนะคะตัดสินใจด้วยแบบได้ยินเขามาแล้วก็มาตัดสินใจว่าบิลแบบนี้ใช้ได้บิลแบบนี้ใช้ไม่ได้จริงๆเราต้องคิดสองจุดว่าบิลนี้ใช้ภาษีที่หนึ่งไม่ได้แต่ใช้ภาษีที่สองได้ คุณต้องคิดภาษีสองมุมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวติดตามเรียนกันไปในบทนี้ด้วยกันค่ะ